ฮัลโหลเธอมารับหน่อยสิเลิกเรียนแล้ว
ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ รอนานไหมเธอ
ทำไมเธอใส่ชุดแก๊ปมา
ก็ฉันไปส่งของมาไง เวลาที่รอเธอ ฉันส่งได้หลายออเดอร์เลยนะ
ฉันบอกเธอแล้วไงเวลาจะมารับฉันให้ถอดชุดแก๊ปออกอยากหาเงินเหรอ มาหาอะไรตอนนี้เราเลิกกันเถอะเธอว่าฉันไม่เหนื่อยเหรอที่ฉันต้องทนกับผู้ชายอย่างเธออะขนาดฉันจะไปเที่ยวกับเธอเธอก็ยังทำงานเวลาเธอมารับฉันเธอก็ทำงานด้วยอะแต่เธอแคร์ฉันด้วยว่าคนรอบข้างเขาจะมองฉันยังไง
ผมทำงานขับ Grab Food หรือผู้ให้บริการรับส่งอาหารทุกๆวัน ผมจะวิ่ง Grab ด้วยความสดชื่น สดใส เพราะว่างานนี้ทำให้ผม มีอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง และมีเงินเก็บอีกด้วย ผมเป็นคนไทยแท้ พ่อแม่ผมเป็นคนไทยแท้ เลยตั้งชื่อไทยๆให้ผมว่าแพทริก ถึงแม้ว่าผมจะเป็น Grab แต่ผมไม่เคยขับเร็วเลย ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ของผม ทั้งทานอาหาร ทั้งรอออเดอร์ หรือแม้กระทั่งรอสายเรียกเข้าจากแฟนของผม ซึ่งเป็นคนไทยแท้เหมือนกัน มีชื่อไทยๆว่าสเตฟานี ฮัลโหล สเตฟานี
ฮัลโหลเธอมารับหน่อยสิเลิกเรียนแล้ว
ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ รอนานไหมเธอ ทำไมทำสีหน้าแบบนั้นอ่ะ
ทำไมเธอใส่ชุดแก๊ปมา
ก็ฉันไปส่งของมาไง เวลาที่รอเธอ ฉันส่งได้หลายออเดอร์เลยนะ
ฉันบอกเธอแล้วไงเวลาจะมารับฉันให้ถอดชุดแก๊ปออกอยากหาเงินเหรอ มาหาอะไรตอนนี้เวลาอื่นๆมีตั้งเยอะทำไมไม่ทำมาทำทำไมตอนที่ฉันเลิกเรียน
งั้นเราก็รีบกลับกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะ รีบถอดชุดออกก็แล้วกันนะ ไปเสร็จแล้วไปกันเถอะ
อะไรเนี่ยเกะกะจริงเอาไปไว้ข้างหน้าสิ
เธองอนผมอยู่หลายวันเลยล่ะ ที่ผมแต่งชุดแกร็บไปรับเธอ วิธีง้อของผมก็คือ พาเธอมาดูหนัง พาเธอมากินของที่เธอชอบ และเราก็คืนดีกัน
หนังเรื่องเมื่อกี้สนุกมากเลยเนาะเธอ
เธอชอบละสิ
ชอบมาก เอ้าเธอเอากระเป๋าแก๊ปขึ้นมาทำไมอ่ะ
เอาก็ ขากลับเผื่อได้สักหนึ่งออเดอร์ไง พอมีตังค์กลับบ้านไง
นี่มันเวลาเรามาเที่ยวกันนะ มันไม่ใช่เวลาทำงาน เธอไม่คิดว่าฉันจะอายเหรอ มาเที่ยวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ฉันขอโทษ งั้นฉันไม่วิ่งแกร็บแล้วก็ได้
งั้นเธอไปทำงานของเธอไปเลย
โอ๊ย เป้าขาดเลย ทำไมเธอถึง ทิ้งฉันไปแบบนี้สเตฟานี่ ทำไมเธอทิ้งฉันไปแบบนี้ ทั้งที่ฉัน ตั้งใจเก็บเงินอดออม หาเงินทุกอย่าง ก็เพื่อเธอ สเตฟานี่ฉันมาแล้ว
ช้าจังเลยแพทริก
เธอเรียกฉันมาวันนี้มีอะไรเหรอ ฉันอุตส่าห์ไม่ใส่ชุดแก๊ปมาหาเธอเลยนะเนี่ย
ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะสเตฟานี่ ฉันทำผิดอะไรอ่ะ
เธอว่าฉันไม่เหนื่อยเหรอ ที่ฉันต้องทนกับผู้ชายอย่างเธออ่ะ ขนาดฉันจะไปเที่ยวกับเธอ เธอก็ยังทำงาน เวลาเธอมารับฉัน เธอก็ทำงานด้วยอ่ะ ถ้าเธอทำงานหนักๆ เธอไม่แคร์ตัวเอง ไม่เป็นไร แต่เธอแคร์ฉันด้วย ว่าคนรอบข้างเขาจะมองฉันยังไง กลับไปส่งอาหารเหมือนเดิมของเธอเถอะ ไปเลยไป
ฮั กแต่ก็ฮักได้แค่ในใจ ฮัก แต่ว่าฮักมันกินบ่ได้ ต่อให้อ้ายทุ่มเทเท่าใด ก็คงบ่ได้หัวใจเจ้ามา
ฉันอุตส่าห์เก็บเงิน เกือบถึงล้านแล้ว เพื่อที่จะ ไปขอเธอแต่งงาน ฉันทุ่มเทเพื่ออะไรกันเนี่ย
อ้ายมันขี้ทุกข์ขี้ยาขี้เหล้าแค่ขี้เมาที่บ่มีค่า ต่อให้ใจมันหักน้องลาก็ฮู้ว่าเจ้าบ่มีใจอ้ายมันจนอ้ายมันขี้คุก บ่อาจสูญเจ้ามาแนบกายเจ้าเป็นหงส์อยู่ทั้งฟ้าไกลโตอ้ายคือหมาเฝ้าให้ตะกายหักเจ้า ให้เจ้าเป็นหงส์อยู่ทั้งฟ้าไกลโตอ้ายคือหมาเฝ้าให้ ตะกายหักเจ้า